Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE Channel ตอนนี้เรามาพบกับรถ cb650 ของผมเอง ถ้าหากใครยังจำภาพเก่าๆเดิมๆของมันได้ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งภาพเดิมๆของมันไว้ให้ดูปั๊บ มาพูดความแตกต่างดีกว่าว่าเราไปทำอะไรไปมั่ง ก็ก่อนคลิปนั้นก็น่าจะสี่ล้อน่าจะไปแล้ว พวกชุดหน้าไปแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือ
Okay.
อันนี้เลย ฟิล์มลอยน้ำคือ ตัดลายสวยๆงามๆไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีตรงนี้ฟิล์มลอยน้ำเป็นครอบแข้งไป ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมีกันดีด แล้วก็มีที่ยึดป้ายทะเบียน มาต่อไปเรามาพูดไฮไลท์เลยว่าการเดินท่ออย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ย เราควรจะเตรียมตัวอะไรไปบ้าง ข้อเสียที่ผมเจอมีอะไรบ้าง ข้อดีก็ได้สวยแหละ ข้อดีเราไม่พูดถึงเรามาพูดถึงการเตรียมตัวใครอยากจะทำท่ออย่างนี้จะต้อง
Okay.
เตรียมสภาพรถยังไงก่อนเอาไปทำท่อมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่ะก่อนจะเริ่มผมจะให้ดูก่อนว่าผมทำเป็น Y ไปคือ ออก1แยก2ก็จะมีออกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือผมไม่ได้สนใจเรื่องหลักกลศาสตร์เครื่องไอเสียไอดีอะไรเลย คือผมสนใจว่าขอแค่สวย แรงไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจเรื่องแรงเลยขอเอาสวยอย่างเดียวเลย ที่ผม ได้เตรียมตัวก่อนเอาไปทำก็จะมีกองดักไอน้ำมันนี่มันจะอยู่ช่วงนี้ถ้าเกิดใครมี650ก็จะมีกองดักไอน้ำมันอยู่ตรงนี้ผมถอดออกข้อเสียที่เจอมันจะมีกลิ่นเหม็น ของไอน้ำมันเวลาสตาร์ทหรือไม่บางทีก็ไม่ต้องสตาร์ทมันก็มีกลิ่นไอน้ำมันออกมา เนี่ยคือข้อเสียแต่ ระยะยาวยังไม่รู้ว่ามันจะมีข้อเสียอะไร เดี๋ยวขอเสริมจากในคลิปนิดนึงนะครับเรื่องกองดักไอน้ำมันในคลิปผมไม่ได้พูดผมลืมผมพูดแค่ว่าถอดออกแล้วก็จบเลยผมได้ถอดออก ถอดกองดั ดักไอน้ำมันออกก็จริงแล้วก็ผมก็มา ใส่กรองดักไอน้ำมันรถยนต์แทน ไอกรองดักไอน้ำมันรถยนต์นี้ก็ช่วยได้นิดนึงแต่สู้กรองศูนย์ไม่ได้หรอกกรองศูนย์มันจะ อันนี้เป็นแค่กระดาษธรรมดา กรองศูนย์มันก็จะมีทั้งกระดาษมีทั้งขี้เถ้าถ่านอะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลยในตัวกรองนะแล้วก็ ของศูนย์มันจะถูกต่อกับระบบ vacuum ด้วย vacuum นี่ก็จะช่วยดูดกลิ่นไอน้ำมันให้ลงกรองเลยแต่อันเนี้ยไม่มีตัวดูด vacuum คือ vacuum ผมปล่อยลงล่างนี้เลยแล้วก็ให้สายมันต่อตรงจากถังน้ำมันแล้วคราวนี้มันก็ค่อยๆไหลมาไหลมาแต่คราวนี้มันไหลก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีในความคิดผมนะ ผมว่ามันมีก็โอเคอ่ะเนี่ยมันก็ยังมีคราบอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆเห็นคราบหรือเปล่าเกาะตรงกระจกเนี่ยฝุ่นๆนิดนึงแต่ในนี้ทำไมมันดูใสจังวะแต่อันนี้ก็จะมีคราบบ้างนิดนึงมันจะไหลมาแต่ถ้าเกิดต่อกับสายแวคคัมด้วยมันจะดูดดีกว่ามันก็จะเข้ากองเลย มันก็จะมีข้อเสียอันนี้ก็ที่ผมพบเลยนะก็จะมีกลิ่นไอน้ำมันที่แรงเวลาสตาร์ทนะเวลาสตาร์ทแล้วก็เวลาจอดใหม่ๆนะกลิ่นไอน้ำมันจะออกมาแรงมากเลยก็เท่านี้นะแต่ข้อเสียระยะยาวผมไม่รู้นะเพราะว่า ยังไม่เจอปัญหา โอเคครับขอบคุณครับ แล้วก็ผมแนะนำดีกว่า ก่อนที่จะไปทำทรงอะไรแบบเนี้ยผมแนะนำให้ยกโช้คก่อนเลย ใส่ตัว ยกโช้คด้านหลังสัก1 นิ้ว ตอนเนี้ยผมคือ ไม่ได้ใส่ไงแล้วพอ ไม่ได้ใส่คราวเนี้ยพอมันเดินคอท่อเดินอะไรเงี้ย เวลาคนซ้อนอะไรเนี้ยมันจะไปชนเนี่ยไม่รู้เห็นรอยหรือเปล่า มันจะชนตรงบางโคลนหมดเลย ตรงนี้ก็จะโดนนิดนึงไม่รู้ว่ากล้องจะจับภาพเห็นหรือเปล่าแต่ตรงนี้มันจะรอยชนเลยคือเห็นได้ชัดเลยเนี่ย รอยชน ผมแนะนำให้ใส่ตัวยกโช้คแล้วคราวนี้จะถามว่า ทำมาแล้วเราไปใส่ทีหลังได้ไหมผมบอกเลยว่าใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าองศาเนี่ยเขาเซตค่ามาแบบต่ำๆไงพอเราไปใส่ตัวยกโช้คปัญหาที่จะตามมาเลย2ชน นี่เห็นรอยยังมันจะไปชนกับโช้คผมได้ซื้อตัวยกโช้คมาทีหลังแล้วได้ลองใส่แล้วแม่งชน เห็นปะวะไม่น่าเห็นหรอกมั้งอ่ะแต่พยายามดูรอยนี่รอยท่อ แม่งชน คือใส่ไม่ได้ต้องใส่ก่อนแล้วค่อยเอาไปทำ อย่าพลาดนะครับต้องใส่ก่อนแล้วค่อยเอาไปวัดทำ
Okay.
ถ้าเกิดใส่ทีหลังก็จะเป็นแบบผมก็คือใส่ไม่ได้ก็คือต้อง ยอมแต่ว่ามันก็ ชนถากๆอ่ะ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากอะ มันชนถากๆไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่คือปลอบใจตัวเองแต่ที่จริงอะซีเรียสตอนแรกอะซีเรียสเลย เนี่ยปลอบใจตัวเอง2 3อ่ะมา3 3เลยนี่เรื่อง เรื่องระยะห่าง ถ้าเกิดเดินคอเดี่ยวคือแบบไม่ได้ออกข้างด้วยนะเดินแค่แบบคอเดี่ยวเอาเชื่อมกันเลยแล้วเดินคอเดี่ยวต้องดูระยะห่างตรงนี้ดีๆเพราะมันจะร้อนมากเลยนี่ผมก็ทำเผื่อไว้นะ ทำเผื่อว่า เดี๋ยวกลัวมันละลายไงแต่ทำไปทำมาพอออกคู่อย่างนี้บนกับล่างนี้ไอ้ลมข้างบนนี้แม่งออกน้อยมากก็คือโชคดีในความโชคร้ายก็คือ มันลมมันออกน้อยอ่ะแล้วมันไม่ค่อยร้อนข้างล่างจะร้อนกว่าข้างล่างจะร้อนกว่าก็โชคดีไป ก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ ติดต่อได้ร้านนี้เลย ใหม่ซาฟารีคุยง่ายสั่งได้ดังใจไม่มี อิดอ่อนไม่มีชักสีหน้าโหดร้ายคุยง่ายสบายใจ ใครสนใจก็ติดต่อพี่ใหม่นะให้ดูที พี่ใหม่ซาฟารีสนใจไปติดต่อเพจเขาได้ครับไปถามราคาได้แต่ต้องเอารถเข้าไปนะแล้วการเอารถเข้าไปก็ทำอย่างที่ผมบอกต้องเตรียมตัวเตรียมสภาพรถเข้าไปเองเขามีหน้าที่คือเดิน เดินยังไงเดินอย่างนั้นสภาพเป็นยังไงสภาพเป็นอย่างนั้น พูดถึงวิ่งกับต้น ต้นผมว่ามันหายไปนิดนึงนะแต่ในความรู้สึกผมมันไม่เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เรื่องเสียงนี่ ผมใส่ของนอยไดโวมา เหมือน ความดังคูณ2รอบเดินเบาเหมือนนอยไดโวเลยแต่พอได้ซัดเปิดรอบแล้วแม่งดังคูณ2เลยมาเราฟังกันเลยดีกว่าฟังเสียงกันเลยดีกว่ามาสตาร์ท feel มันเป็นไง ก็เหมือนของพี่นอยอ่ะพี่นอยไดโวพี่นอยอ่ะพี่นอยไดโว เดินเบานะแต่พอเบิ้ลเดี๋ยวผมจะเบิ้ลแบบ เดินเบานะแต่พอเบิ้ลเดี๋ยวผมจะเบิ้ลแบบสัก 2,000 รอบพอ มันก็จะออกเหมือนพี่นอยแต่คูณ2เข้าไปคือมันลั่นมากลั่นมากถ้าเกิด ใครไม่ชอบลั่นๆก็แนะนำไปใส่ตัว แคทก็ได้แคทให้พี่ใหม่แกทำได้แคท ใส่ช่วงนี้ไปเลยตัวใหญ่ๆเลยสัก2 นิ้วใส่เข้าไปเป็นรังผึ้งใส่ยัดเข้าไปตรงนี้ทีเดียวจบ แต่ผมทำมาทรงนี้แล้วก็อยากได้เอกลักษณ์เสียงด้วย โอเคครับมารอบนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดlike กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ BOSS STYLE Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ